สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผม
มื้อนี้
นี่พี่น้อง ไหพันปีนะครับ ไหดองบักม่วงพี่น้อง บักม่วงดอง
ดองได้ ประมาณสามมื้อแล้วค่ะพี่น้อง กลับมาเปิดเด้อค่ะมาเปิดพอกินและจ้ะพี่น้อง
พอกินละบักม่วงปลาดองได้อพี่น้อง
มองปลาจ้ะ
ครับพี่น้องเนี่ยเห็นเนาะมันจะ ก็เห็นอยู่เห็นอยู่ มะม่วงป่าดองเกลือ ดองน้ำเกลือได้ครับ
ดองเกลือค่ะพี่น้องนี่
บ่เน่านะครับพี่น้องสามารถเก็บไว้ได้โดนนะครับนี่ เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะเห็นบ่ใส่ตู้เย็นไว้กัน
จ้ะใส่ตู้เย็น
ออกมาแล้วใส่ตู้เย็นเลยครับนี่
คันเปิดหายแล้วก็ต้องใส่ตู้เย็นไว้เลยจ้ะพี่น้อง
ตู้เย็นเก็บไปกินมันโดนได้พี่น้อง ถ้าแม่นว่าไปเอาช่วงนี้เขาคือสิเข้าแกนแล้วครับบักม่วง ม่วงปลาเพราะเพราะว่าม่วงปลาเขาจะออกก่อนบักม่วงบ้านนะครับ
ค่ะ สีงามพี่น้องเห็นบ่นี่ เพราะว่าเฮาเฮาดองไหจ้ะพี่น้อง สีก็จะออกเหลืองๆงามจ้ะ
ถ้าบักม่วงเขาเข้าแกนแล้วมันมันก็เอามาดองบ่ได้เด้อครับเพราะว่า เนื้อเขาจะเหลือน้อย
สม
มันสิบ่เป็นตากิน คือตัวนี้มันสิพอดีเลย
สจิงก็ตัก ให้ไปให้สาวอบต.มันสั่ง
อบต.สั่งคนละห้าสิบห้าสิบ
คนละห้าสิบค่ะได้สี่ห้าถุงเนาะพี่น้องถุงละห้าสิบบาทค่ะถุงละครึ่งกิโล
ได้ทุน ไปบอกพี่น้องกันด้วยครับว่าบ่บ่ได้ส่งขายด้วยครับ <laughs> ของมีบ่หลายครับผมมีน้อยๆมีพอได้กินครับผม
เพิ่นสั่ง ก็ตั้งให้พี่น้องเบิ่งค่ะก็ ให้เบิ่งว่าบ่ม่วงดองเฮาก็ได้เวลาเปิดแล้วเนาะว่าเขาจะออกมาหน้าตาแบบไหนค่ะคันดองแล้ว
หอม หอมไหมหอมหอมกลิ่นบักม่วงเนาะหอมหอมกลิ่นแบบบักม่วงปลาไหม
จ้ะ น้ำจิ้มก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
เจียว ใส่ซอยหอมแดงใส่พี่น้อง
จ้ะ ใส่กะปิใส่
หอมแดงใส่น้ำปลาร้านำบ่นะ
บ่ได้ใส่น้ำปลาร้า
โอ้ใส่แต่กะปิ
ใส่กะปิน้ำปลาเฮาแล้วก็น้ำเชื่อม
ตัวนี้คือตักแช่ตู้เย็นไว้แม่นบ่
จ้ะคือใส่น้ำหวาน
อ๋อแช่น้ำหวานให้เขาหวาน
เอาน้ำเชื่อมใส่จักหน่อยจ้ะพี่น้องให้ให้เขามีรสชาติออกหวานๆจักหน่อยค่ะ
แช่ตู้เย็นไว้
แต่ตัวนี้คือดองเกลือธรรมดาเฮาค่ะที่อยู่ในไห แต่ใส่กระปุกนี่คือใส่น้ำเชื่อม ให้เขาตัดสมจักหน่อยจ้ะพี่น้อง
แต่เขาก็บ่ได้ส้มแรงหรอกเนาะแม่นบ่เพราะว่าเรา
บ่ค่ะ
มาดองน้ำเกลือก็สิเข้าไปในเนื้อของ ของบักบักม่วงแล้วแหมพี่น้องเกลือน้ำเกลือเข้าไปแล้วมันก็สิออก
แบบแบบ
รสส้มก็สิหายไปแหน่
กรอบ มาชิมเพิ่น
หึ ซิมบ่ พี่น้องเห็นก็อยากนำเด้เนาะ <laughs>
อืม
มันสิเข้าแกนไปหึบักม่วงอยู่ต้น
เข้ากันแล้ว
เข้าแกนแล้วเนาะ
ว่าหลายมื้อ
เข้าแกนแล้วเก็บบ่ได้ครับพี่น้องเก็บมาก็เนื้อครับมันน้อยบ่เป็นตากิน พอเข้าแกนแล้วเขาสิหยาบๆเด้อครับคือว่า ผิวของบักม่วงมันสิหยาบๆบ่เป็นตากิน
สิบ่ค่อยมีเนื้อ
สิบ่ค่อยมีเนื้อ
ต้องเก็บแบบ บ่ทันเข้าแก่นค่ะหน่วยอ่อน
ไก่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 
อืม
เสียบ บักม่วงบ้านนะกำลังเป็นหน่วยเนาะ บักม่วงป่าบางบางบางพื้นที่ก็สิบ่ค่อยมีเด้อครับเพราะว่าเขาตัดออกจากไร่จากนา
ไปเถิดชิมบ่
อยากอยู่ ตักออกมาหลายตักออกเลยบ่ ใส่ตู้เย็นไว้นะ
ตักออกให้พี่น้องเบิ่ง ใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ถุงใส่ถุงมัดใส่ตู้เย็นไว้
ขายของถมกันได้
บ่ไปขายดอกเสียดาย
ใส่เกี๊ยว เกี๊ยวละยีละยีเนาะ
ขายก็ได้ขายนั่นแหละ
ใส่ถ้วยอันนั้นไหม ไอ้พลาสติกไหม อืม หอม
หอมหอมเอากินบักม่วง จะชิมจักอันก่อน
อืม หอมพี่น้องกรอบ
คุยกินม่วงดองบ่คุย ตัวนี้ห้องตัดเสียงจะหวานหวาน
คือมันก็จะออกหวานหวานข้างในค่ะพี่น้อง อืม แซ่บเพื่อยัง อืมก็หวานหวานค่ะ หวานจังหน่อย แซ่บพี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อค่ะมะม่วงป่า ปีละครั้ง <laughs> ต้องเก็บมาดองค่ะ เก็บมาดองไว้กิน
มื้ออื่นก็เก็บผักขายเด้อครับมื้ออื่น ตลาดเก่าเด้อครับตลาดเก่าตลาดเมืองลินคือเก่ามื้ออื่นเจอกันอยู่ตลาดเด้อพี่น้องมื้ออื่น
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ตลาดสิใหญ่กว่าเก่าเนาะ พี่น้องก็อยากนำเด้อพี่น้องอยาก
พี่น้อง
พี่น้องครับผม
เห็นแล้วน้ำลายแตกแล้วนะ
ผมว่าต้องมีคอมเมนต์ละส่งมาให้แหน่
<laughs> ลูกใหม่กินแน่
ขออนุญาตหลายๆเด้อครับขอโทษหลายๆบ่ได้ส่งเด้อครับ ขอโทษพี่น้องหลายๆ ทำมาฮอดมาถึงกันนี่ได้กินอยู่
หืม
บ่ทำมาหาได้กินอยู่ให้ส่งให้ไปบ่ได้ส่ง ซีมเบิ่งพี่น้อง อากาศร้อนๆกิน เผ็ดๆสิเข้ากันดีคักเนาะ อืม
แซ่บแซ่บ
แต่ดองน้ำเชื่อมก็ดีเนาะ
โจหวานหวาน
อืมเอามาใส่น้ำเชื่อมเบิดเลย
แซ่น้ำเชื่อมจะคืน
ใส่ตู้เย็นไว้
จอกเปรี้ยวหวาน
ใส่แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เลย หากระปุกมาใส่ไว้
อยากว่าพี่น้อง พี่น้องเห็นกับสิอยากน้ำลายแตกเด้
บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งหลายเด้อพี่น้อง <laughs> ย้านพี่น้องอยากนำ
อืม
ตัวนี้ก็สิเอาไป ดองน้ำเชื่อมนี่พี่น้องใส่ตู้เย็นไว้ นี่เฮ็ดคือตัวนี้แหละครับนี่
ค่ะใส่น้ำเชื่อมจักหน่อยค่ะ
ก็จะออกเหลืองๆออกเหลืองๆแล้ว
ออกหวานๆจักหน่อย
ชวนกินนะครับ
ใส่น้ำเชื่อมแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้องกินได้โดนจ้ะ
ก็สามารถ เก็บไว้กินโดนๆเลยเด้อพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้เลย เก็บไว้กินยามบ่มี
ยามคิดอยากก็ออกมากินเนาะ
แต่บกม่วงป่าแถวแถวบ้านนี่ยังยังมีหลายอยู่เด้อครับยังมีอยู่ ถ้ามันไปซ้อหาก็มีอยู่น้ำไร่น้ำนาเขา
มีน้ำปลาก็มีค่ะ
น้ำป่าก็มี
น้ำปลาเพิ่นก็มีอยู่สองสามต้น
ในป่าก็มีจักสิเป็นหน่วยบ่ เขาบ่ได้เป็นหน่วยทุกต้นเด้อครับบักม่วงป่าพี่น้องบางต้นเขาก็บ่มีหน่วยนะครับเป็นต้นซื่อๆเด้ บางต้นเคยเป็นหน่วยเขาก็สิเป็นต้นใดบ่เคยเป็นเขาก็บ่เป็น ตอนนี้ครับเวลาประมาณสี่โมงพี่น้องได้เวลาไปหดผักละ
นี่ก็น้ำ น้ำจิ้มเบิดล่ะค่ะ
จิ้มครับเบิด เดี๋ยวก็ขอตัวลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องสิไปหดผักแล้วครับแดดกำลังแก่ๆนะช่วงนี้ ประมาณสามโมงสี่โมงช่วงนี้พี่น้องหดผัก ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ